สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ Seikenhei Mark ค่ะวันนี้นะคะ เรามา outing นอกสถานที่ค่ะ เราเอาผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นซุ้มบังโคลน4ล้อใหญ่นะคะ มาลองกับรถจริง ๆ เลยค่ะว่าไซส์เป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มต้นกันด้วยค่ะ เป็นรถ Isuzu นะคะ รุ่น Elf นะคะ NLR 130 นะคะ นอกจากนี้นะคะจะมีรถ Hino นะคะ รุ่น Atom Innovation 300 นะคะ รถแบบนี้หัวแบบนี้สามารถใส่กับซุ้มบังโคลนของเราได้เลยนะคะค่ะ แล้วลองมาดูกันนะคะ หลังจากใส่แล้วรูปลักษณ์จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ซุ้มบังโคลนตัวนี้นะคะ จะเป็นซุ้มบังโคลนเป็นตัวหลังเรียบนะคะ จะเป็นหน้าตัดแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ Parlok นะคะ เราเป็นสินค้าเราเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะคะ เนื้อพลาสติกตัวนี้นะคะ เป็นเนื้อพลาสติก HDPE ค่ะ ซึ่งจะดีกว่าตัวอื่นในท้องตลาดนะคะ ที่จะเป็นตัว PP ค่ะ HDPE จะเป็นตัวที่เนื้อพลาสติกที่เหนียวและหนา และทนทานกว่าเนื้อพลาสติกชนิดอื่นนะคะ ความกว้างของสินค้าตัวนี้นะคะอยู่ที่ 26 เซนค่ะ แล้วก็ความยาวอยู่ที่ 90 เซนค่ะ ความสูงที่ 48 เซนนะคะ ตัวยางที่เหมาะกับไซส์รุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวยาง 225 นะคะ 215 ค่ะ มาดูงานใกล้ๆกันได้เลยนะคะ อันนี้นะคะไตโลโก้สวยงามมากเลยนะคะ สินค้าจากยุโรปนะคะ เป็นตัวเกรดพรีเมียมสุดๆเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ สินค้าตัวนี้นะคะ จากที่เรายึดติดกับกระบะหลังเรียบแล้วนะคะ ตัวนี้มีข้อดีก็คือว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์เสริมเยอะนะคะ แค่ลูกค้ามีกระบะหลังเรียบเนาะแล้วก็เอาน็อตนะคะ ยึดติดจากด้านล่างนะคะ ก็สามารถติดตั้งได้แล้วค่ะ ติดตั้งรวดเร็ว แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาไปซื้อตัวแขนยึดตัวประกับอะไรมากมายเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะมาดูงานใกล้ๆกันเลยนะคะ น้ำหนักสินค้าเหนียวหนาทนทานมากเลยนะคะ นี่ค่ะดูงานใกล้ๆเลยนะคะ สินค้าเกรดพรีเมียมจริง ๆ ค่ะ ดูด้านนะตัวนี้นะคะ ตัวดูด้านข้างนะคะ แล้วก็ดูด้านในนะคะ สินค้ามีคุณภาพมากเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่บริษัท Seikenhei Mark ได้นะคะ เราจำหน่ายทุกท่านในราคาที่ย่อมเยาวราคาปลีกและราคาส่งอย่างย่อมเยาวมากมายเลยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ